กินดีกว่า นึกว่าพ่อจะสนใจ กินประชดเลย ไผก็สิสนใจ พ่ออยู่นำผ้าห่ม เอา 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 โมโห อ่ะ เออ โอ้ พลังหลาย ต่างคนต่างไม่ แต่ละตัวต่างกิจกรรมนะคะ ข้าวเจ้าก็ดึงผ้าใช่ไหม เหนียวก็กิน ไม่รู้แหละ กินไว้ก่อน กิน เออ เออ แซ่บหลาย มาลูก ครับ กินต่อดีกว่าครับ แต่ละตัวก็มีกิจกรรมของเขา เดี๋ยวก็กินใช่ไหมคะ เจ้าก็ดม ดม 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 กัด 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 แต่ผ้าห่มแต่ละผืนไม่เคยรอด ไม่เคยรอดไปถึง 3 วัน ต้องตุยหมด กัด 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 ดม ดม ส่วนสาวๆ นั้น มุงเงียว น้องสุกรน้อยนั้นก็ได้นอนอ้า แบบว่าสบายใจ ขนาดน้องกินชุบชับชุบชับชุบชับ หาได้สนใจไม่ เพราะว่าสางจะนอนนะคะ สางไม่ต้องการจะคุยกับใครค่ะ อ๋อ โอเค อาตาเอ แม่สวย แม่สวยนั้นก็จะหลับแลและหลับแล คิวต่อไปอาจจะต้องอาบน้ำแล้วมั้งลูก มอมมาก มอมเหมือนหมาจริงๆ เฮ้ย เจ้า ไปดมทำไม ดมแล้วอย่ามาสำลักนะ อย่ามาจ้องตากัน อย่าจ้องตากัน โอ้ อย่าจ้องตากัน ขอร้อง นั่น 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 อย่าจ้องตากันลูก ไม่เอา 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 อึบไว้ เหนียว หนูไม่ต้องโชว์พลังลูก เออ หนูกินเลย กินเลย กินเลยลูก กินเลย เออ ไม่ต้องโชว์พลัง ไม่ต้อง พ่อไม่ทำอะไรหรอก พ่อก็แค่เดินไปดูเฉยๆ เออ หนูกินเลย เจ้านั่งลง เจ้านั่งลง เจ้าก็อยู่เฉยๆ เดี๋ยวก็อยู่เฉยๆ เห็นไหมน่ะ ลูกก็กินแล้วน่ะ หนูก็ไปดูผ้าห่มสิ อ่ะ ให้หนูดูภาพมุมนี้นะคะ <laughs> อ่ะกินเลยลูกกินเลยกินเลยเหนียว กินเลยครับ เดี๋ยวไม่ต้องมองพ่อหนูไม่ต้องสนใจหนูกินเลย กินเลยกินเลยเดี๋ยวเอาน้ำให้กินนะแต่เย็นๆนะลูกนะ เจ้าจะไปไหนห่วย มันจะได้สวบกันดีๆนะน่า เออกินเลยกินเลยเออกินเลยลูก เออกิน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 เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีอย่าทำร้ายกันนะลูกนะ เออ นั่งกวนตีนเขาอีกอันนี้ เออหนูไม่ต้องสนใจนะลูก กินเลยจะได้เก่งๆ จะได้มีพลังนะครับ ไม่รบกวนเวลากินแล้วนะ อืม